สวัสดีครับทุกคนเสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้นะฮะก็คือตัวผมที่อยู่ตรงนี้ครับ นี่คือไมค์จาก Ulanzi ฮะเป็นไมค์ที่สามารถส่งสัญญาณเสียงได้ไกลกว่า หนึ่งร้อย เมตรครับและนี่ก็คือระยะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่เสียงไมค์ตัวนี้ชัดเจนแค่ไหนแล้วจะคุ้มค่าไหมอยากให้คุณลองตัดสินใจหลังดูคลิปนี้จบครับ
ตัวนี้เป็นไมค์ไร้สายสำหรับบันทึกเสียงในงานวิดีโอ งาน Vlog งาน live streaming แบบ สอง microphone นะฮะ เป็นไมค์ Lavalier Microphone ที่มีรูปแบบการรับเสียงแบบ Omnidirectional ซึ่งก็สามารถรองรับการบันทึกเสียงแบบแยกช่องสัญญาณ ช่วยให้เสียงของทั้งสอง microphone เนี่ยแยกกันอย่างชัดเจนนะฮะ สามารถปรับรูปแบบการรับเสียงได้ทั้งแบบ mono และสเตอริโอ ตัวรับสัญญาณมีจอมอนิเตอร์แบบ touch screen สามารถปรับเปลี่ยนค่าต่างๆได้ง่ายดายมากๆ สามารถรองรับการบันทึกเสียงสำรองได้นานสูงสุด สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ และที่ตัว microphone เนี่ยก็สามารถเปิดใช้งานได้นานสูงสุด หก ชั่วโมงเลยฮะ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง สัญญาณเชื่อมต่อไมค์เนี่ยเป็นคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ฮะ รองรับการส่งสัญญาณได้ไกลสูงสุด หนึ่งร้อย เมตรเลยทีเดียว ซึ่ง microphone ตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับเคสชาร์จด้วยครับ ช่วยให้ไมค์เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุด ยี่สิบ ชั่วโมงครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็รองรับการใช้งานที่หลากหลายด้วยนะ ใช้ได้ทั้งกล้อง mirrorless action cam มือถือ iOS หรือ Android ก็สามารถทำงานร่วมกันได้หมดเลยครับ แล้วข้างๆกันเนี่ยก็จะมี accessory นะฮะที่เป็นตัว Dead Cat ฮะสำหรับติดกับหัวของตัว microphone ฮะเพื่อกันเสียงลมไม่ให้เข้ามารบกวนเส้นเสียงของเรานะครับ ซึ่งผมก็ขอชื่นชม Ulanzi มากๆเลยครับ ที่ให้อุปกรณ์มาครบครันขนาดนี้ทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องซื้อ accessory เพิ่มแล้วครับ เดี๋ยวเราลองไป test ระยะไมค์กันดูครับว่าจะส่งสัญญาณได้ไกลแค่ไหนครับ ไปดูกัน
สวัสดีครับทุกคนนี่คือการ test ไมค์ Ulanzi นะฮะ U-Mic เอ เอ็ม หนึ่งแปด ครับก็คือนี่เลย ผมจะลองถือ vlog แล้วก็ลองพูดดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไง เสียงดีไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเสียงดีก็ไม่น่าติดอะไร เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมี backup เสียงตรงนี้นะครับ เป็นตัว backup ไฟล์ฮะ นี่เห็นไหมแล้วนอกจากนั้นก็มี Dead Cat มาให้ด้วย ถือว่าครบครันมากๆนะในชุด อันนี้คือผมพูดไปเรื่อยนะ ลอง test ไมค์ดูว่าเสียงเป็นไง แต่ถ้าเดิน vlog ผมว่ามันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะระยะการส่งสัญญาณมันใกล้มากเนาะ แต่ถ้าเกิดระยะไกลๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมลองไป test ให้ดูในระยะไกลๆดีกว่าเนาะ ไปไปดูกันเลย เสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้นะฮะ ก็คือตัวผมที่อยู่ตรงนี้ครับ เป็นเสียงจากไมค์ Ulanzi นะฮะ เป็นไมค์ตัวใหม่ของ Ulanzi ที่ชื่อว่า U-Mic เอ เอ็ม สิบแปด ครับ ซึ่งเป็นไมค์ที่สามารถส่งสัญญาณได้ไกลถึง หนึ่งร้อย เมตรครับทุกคน ทุกคนเห็นไหมว่าตอนนี้ผมอยู่ไกลมากๆ แล้วผมก็กำลังจะเดินเข้าหากล้องนะฮะ ตอนนี้ระยะก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เมตรแล้วครับ เดินเข้าไปเรื่อยๆ มาดูกันว่าเสียงจะขาดหายบ้างไหมครับ จากระยะ หนึ่งร้อย เมตร เดินเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ ลองดู ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ เมตรแล้วครับ ใกล้จะถึงกล้องแล้วครับ คงเดี๋ยวต้องไปลองฟังกันดูนะว่าจะเป็นยังไง ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะลอง test แบบเดินหันหลังพูดดู เผื่อว่าคุณจะเอาไปใช้ในกรณีที่มีตากล้องเดินตามคุณเลยแบบนี้ แล้วคุณหันหน้าไปสัญญาณมันจะหายไหม เดี๋ยวลองดูกันนะ ผมจะลองหันหลังไปเนาะ โอเค มาลองดูกันครับ เดินไปนู่นเลยนะ เดินไปประมาณ หนึ่งร้อย เมตร แล้วดูว่ามันจะมีช่วงไหนที่เสียงขาดหายบ้างครับ สวัสดีครับทุกคน นี่คือเสียงจากไมค์ Ulanzi ตัวใหม่ฮะ U-Mic AM สิบแปด ครับ ตอนนี้เสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่นะครับ เป็นการเดินหันหลังให้กับตัวรับสัญญาณนะครับ จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวผมลองเดินไปที่ระยะประมาณสัก หนึ่งร้อย เมตร ดูว่าจะมีเสียงขาดหายไปมากน้อยแค่ไหนครับ ไปเดินไปเรื่อยๆ โอ้ยวันนี้บรรยากาศดีครับ วันนี้แดดไม่แรงแล้วก็มีเมฆมาบังแดดให้ครับ ก็ถือว่าเป็นอากาศที่ดีมากๆเลย ตอนนี้ก็เดินมาที่ระยะประมาณ สองร้อย เมตรละ เป็นไงบ้างครับ เสียงดีไหม โอเค เรา เดินกลับไปกันดีกว่า ไกลเกินไปละ เดี๋ยวกล้องหาย ไป เดินกลับ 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 โอเค ตอนนี้กำลังเดินกลับอยู่นะครับทุกคน เสียงเป็นไงบ้างฮะ อันนี้ก็คือหันหน้าเข้าหากล้องเลยนะ ในระยะประมาณ สองร้อย เมตร ลองเดินดูว่า เออ ในระยะ สองร้อย เมตรเนี่ยเราใช้งานได้ดีขนาดไหนครับ แต่ว่านี่มันก็จะเป็นสวนนะ ก็ทำให้แบบมีสัญญาณรบกวนค่อนข้างน้อยอะ แต่ถ้าเกิดเราไปกลางเมืองเนี่ย ก็จะมีเรื่องของสัญญาณเข้ามารบกวนที่เยอะกว่าครับ เหนื่อยอะ โอเคทุกคน กลับมาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างครับ
แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะ test จริงๆเนี่ยคือการบันทึกเสียงที่ตัวส่งครับ เออคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าที่ตัวส่งเนี่ยของ Ulanzi ตัวนี้เนี่ยมันจะมี Memory อยู่ แปด กิกครับ คือเป็น Memory ที่ built in เข้ามาข้างในใช่ไหม เราจะสามารถกดอัดที่ตัวส่งสัญญาณเนี่ยได้เลยนะฮะ แล้วเราก็เอาไปเสียบเพื่อเอาไฟล์ที่คอมพิวเตอร์ได้เลย เดี๋ยวลอง test กันดีกว่า แล้วก็เพื่อความแบบ ดูสมจริงเนาะ เดี๋ยวผมจะกดอัด แล้วเดี๋ยวผมจะถอดบนหัวนั้นออกฮะ เพื่อที่จะให้คุณรู้ว่า เออ เสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่เนี่ย เป็นเสียงที่มาจากการบันทึกในตัวจริงๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอกดอัดกันนะครับ วิธีกดอัดก็ง่ายมากครับทุกคน นะ อ่า นี่ทุกคนดูนะครับ ด้านซ้ายของ ตัวไมค์เนี่ยจะมีเป็นปุ่มครับ พอกดปุ่มตุ๊ดหนึ่งที่ ก็จะมีไฟแดงขึ้นครับ ซึ่งแปลว่าคุณอัดเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ เดี๋ยวผมลองอัดนะ แล้วเดี๋ยวผมจะ ไปถอดตัวที่กล้องครับ อ่ะ เดี๋ยวถอดแบบ ฮึบ โอเคครับทุกคน คุณก็อาจจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมคุณยังได้ยินเสียงอยู่ในเมื่อผมถอดมาแล้ว คือหลังจากเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมก็คงจะไปเอาไฟล์ในตัวเนี้ยซิงค์เข้าไปกับไฟล์กล้องนั่นเองครับ ก็คือจะได้ยินเสียงปกติเลยนะฮะ ราวกับว่าผมไม่ได้ถอดตัวนี้ออกครับ ก็เป็นประมาณนี้นะทุกคน ซึ่งการที่มันบันทึกเสียงในตัวอย่างนี้ได้เนี่ย มันก็มีข้อดีมหาศาลเลยครับทุกคน มันหมายความว่าคุณเนี่ยจะสามารถใช้ได้กับทุกกล้องบนโลกเลยครับ ในกรณีที่อ่ะสมมติผมหยิบกล้องขึ้นมาตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ได้เนี่ย ตัวนี้ขึ้นมา แล้วบังเอิญว่าตัวนี้ไม่มีพอร์ตไมค์ทำอย่างไรดีครับผม เราก็แค่หยิบตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหม กดอัดตุ๊ด แล้วก็กดถ่ายที่กล้องตุ๊ด แล้วเราก็ตบมือสามครั้งครับ แค่นี้เองครับทุกคนเราก็สามารถเอาไป sync ในโปรแกรมได้ง่ายๆเลยครับ เพราะฉะนั้นนะทุกคนไมค์ตัวนี้ก็ถือว่าทำงานได้กับกล้องทั้งโลกครับ เพราะเป็นการอัดไมค์แยกเนาะแต่ว่านั่นยังไม่ใช่จุดประสงค์ทั้งหมดนะฮะที่ผมจะรีวิวให้ครบครับผม ซึ่งนอกจากการที่จะติดกับกล้องได้ อัดเสียงแยกได้ เจ้าตัวนี้นะฮะยังสามารถต่อกับสมาร์ทโฟนโดยตรงได้ด้วยครับ เดี๋ยวเราลองเอาไปติดกับกล้องโทรศัพท์มือถือกันดูครับ ไปเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเชื่อมไมค์นะฮะนี่กับมือถือเรียบร้อยแล้วและเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้ก็เป็นเสียงที่เข้าในมือถือนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาภาพจากมือถือมาให้ดูกันครับหนึ่ง สอง สามสวัสดีครับทุกคนนี่คือภาพจาก iPhone สิบเอ็ด Pro Max ครับที่เชื่อมไมค์ Ulanzi U-Mic เอ เอ็ม สิบแปด ครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนเสียงเหมือนกันกับการใช้กล้องเลยใช่ไหมคือต้องบอกตรงๆครับว่าการที่เขาให้พอร์ตที่สามารถเชื่อมมือถือมาในกล่องเลยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆแบรนด์อื่นๆนะฮะบางทีเนี่ยเราจะซื้อไมค์มาต่อกับมือถือใช่ไหมเราจำเป็นที่จะต้องไปซื้อพอร์ตเอาเองครับพอร์ตแบบพอร์ตเชื่อม Lightning อย่างเงี้ยก็ต้องหา สามจุดห้า to Lightning มาหรือเป็น สามจุดห้า to ยู เอส บี ซี เพื่อที่จะเชื่อมกับมือถือรุ่นอื่นๆแต่ว่า Ulanzi เขาจัดให้ครบมากๆครับอย่างสายที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะไม่ต้องแปลงใดๆทั้งสิ้นเลยครับเห็นไหมทุกคนดูมันเป็น สามจุดห้า to Lightning เลยแบบไม่ต้องแปลงใดๆทั้งสิ้นแล้วถ้าเกิดคุณเนี่ยอาจจะใช้เป็น iPhone สิบห้า ขึ้นไปหรือว่าใช้เป็น Android อะไรแบบเนี้ยคุณก็สามารถใช้สายที่เขาแถมมาเป็น Type C to Type C ได้เหมือนกันครับก็คือไม่ต้องห่วงเลยครับว่าจะต้องไปเสียเงินซื้อเพิ่มอะไรหรือเปล่าซื้อแค่ไมค์ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยพูดเลยครับว่าตัวจบจริงๆครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ ไมค์ Ulanzi เอ เอ็ม สิบแปด U-Mic Wireless ตัวนี้ครับ ก็ถ้าให้ผมบอกความรู้สึกตามตรงแบบ feedback ส่วนตัวเลยนะ ผมชอบมากๆครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนอกจากจะครบครันมากๆแล้วเนี่ยเขายังให้ฟังก์ชันบางอย่างที่ผมเชื่อว่าจะเป็น basic standard ในอนาคตฮะผมเชื่อว่าอีกหน่อยเนี่ยไมค์ในอนาคตเนี่ยน่าจะมีระบบ backup ไฟล์แล้วก็เลือกได้ทั้งสเตอริโอทั้ง mono แล้วก็สามารถแยก channel การอัดได้ระหว่าง หนึ่ง กับ สอง เพราะมีไมค์สองตัวอะไรเงี้ยผมก็มองว่าเป็นการซื้อเทคโนโลยีในอนาคตที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถรักษาไฟล์งานของเราเอาไว้ให้ได้ดีที่สุดนั่นเองครับแล้วถ้าเกิดใครเนี่ยอยากได้เจ้าไมค์ตัวนี้ หรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับไมค์ตัวนี้ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะ ให้คุณเอากลับไปตัดสินใจกันเองนะครับ แล้วยังไงวันนี้ผมก็ขอไปก่อนนะฮะเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย